สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำเครื่องยิงพลุกันนะครับ เครื่องยิงพลุก็ ผมก็พัฒนาพัฒนาเอามาพัฒนานะครับ พัฒนาจากไอ้เครื่องยิงพลุแบบเก่าๆนะครับ ที่วงจรโคตรง่ายเลยนะครับ อันนี้ก็ทำให้มันสะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ นี่คือวิธีการใช้ของมันนะครับ อันนี้คือลูกกระสุนมันนะครับ ที่จะเป็นพลุ อันนี้ก็เป็นแรงไอพลังงานไอ ตัวตัวส่งลูกกระสุนนี่ขึ้นเพิ่มเป็นฟ้านะครับ วิธีการก็คือเราต้องเอาไฟแช็กมาอันนึง แล้วก็กด แล้วก็พอกดปุ๊บให้ให้รีบๆจุดทันทีเลยนะครับ มันก็จะบึ้มไปโน่นนะครับ อืม แล้วก็เครื่องยิงพลุนี้เหมาะสำหรับการยิงสองลูกขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ลูกที่สองขึ้นไปมันจะ มันจะสูงมากเลยครับ มันมันก็จะยิงขึ้นไปสูงมาก เดี๋ยวดูนะครับ สามลูก นี่นะครับ ลูกสองลูกสามมันไปโน่นเลย มันไปตรงนี้ เนี่ยนะครับ ก็คือไอ้อันนี้เป็นข้อเสียคือมันมันต้องท่านต้องจุดให้ทันนะครับ ถ้าจุดไม่ทันมันก็จะลงมาแล้วก็มาบึ้มพื้นที่รอบๆหรือวงจรของคุณให้เสียหายนะครับ ก็เราก็จะมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก่อนอื่นเลยเราก็ต้องวาง obsidian หรือบล็อกอะไรก็ได้ที่มัน โดนระเบิดระเบิดแล้วมันไม่แตกไม่ไม่สลายไปนะครับ ก็วางเป็น วางวางเป็นขนาดเก้าคูณเก้านะครับ แล้วก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ แล้วก็เว้นจากช่องด้านตรงนี้สองช่อง แล้วก็ด้านข้างหนึ่ง สอง สาม สามช่องนะครับ แล้วก็วางเป็นรูปบวกตามนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็วางอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วเราก็วาง obsidian หรืออะไรก็ได้ไว้ตรงกลางที่ที่มันทนทนแรงระเบิดได้นะครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็มาถึงการลากวงจรนะครับ ลากวงจรแล้วก็ต้องลากให้ไฟเข้าบล็อกนี้นะเพื่อจะได้ไปจุดระเบิดให้นะครับ แล้วก็ลากไปนะครับ นี่นะครับเราเราต้องเข้าบล็อกตรงกลางนะบล็อกเนี่ย เนี่ยบล็อกระเบิดมันจะวางอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเรา เราก็ส่งไฟเข้าบล็อกไปมันก็จะไปจุดระเบิดให้นะครับ แล้วก็พอมาถึงตรงนี้เราก็ต้องวาง redstone repeater ไว้นะครับ ต้องวางนะครับ อย่าไปดัดแปลงเพราะว่าถ้าดัดแปลงจากที่ผมคิดไว้เนี่ย มันจะ มันจะยิงไม่แรงครับ หรือใครจะดัดแปลงก็ได้แต่ต้องย้ำว่าต้องมี redstone repeater อย่างน้อยหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ว่าวงจรเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำไอ้ปุ่มกดเลยนะครับ ปุ่มกดก็โคตรง่ายเลยครับ วางไว้อย่างนี้ ก็วางอย่างนี้ เสร็จนะครับ กดปุ๊บมันก็ติดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาทดลองนะครับ ว่าติดหรือไม่ ไม่ต้องวางน้ำก็ได้หรือจะวางก็ช่างช่างช่างมันนะครับ แล้วก็กดแล้วก็จุดทันทีแล้วก็รีบชิ่งนะครับ ถ้ากลายเป็นโหมด Survival นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจุดช้ามันก็ก็ก็ตามที่เคยบอกไปว่ามันจะบึ้มวงจรเรานะครับ เราก็จะมาลองจุดแบบสี่ลูกเลยนะสี่ลูกสี่ลูกนะครับ แต่ต้องจุดให้ทันนะกี่กี่ลูกก็ได้แต่ข้อแม้คือจุดให้ทัน หนึ่งสองสามสี่ นี่นะครับ ลูกสี่เนี่ย ไปโน่นนะ ชิปเป๋ง มันก็มีเฟลได้นะครับ อืม ก็ลองอีกทีนะครับ ว่าสีลูกมันจะเฟลหรือไม่ อ้าวปุ่มกดกู หนึ่งสองสามบึ้ม นี่นะครับ อันนี้คือมันจะลงมาช้าหน่อยนะครับ ก็คือถ้าที่อยากรู้ว่าห้าลูกได้หรือไม่ก็ไปทดลองกันเองนะครับ ก็สอนแล้วก็นำถ้าดูแล้วก็เอาไปใช้ก็ได้ เอาไม่เอาไปใช้ก็ได้ช่างช่างแม่งนะครับ อันก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะจบจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ